ถ่ายไว้
แม่ใหญ่
ใส่ขันไหม ใส่ขันไว้ เราก็ยก
<laughs>
ไปเอายังก็บางนึงนี่นั่น
รูป
มาทานนำเจ้า
รูป
จักกอง
รูปนี้เราทำไว้นานแล้วนะ รูป
เออ รูปเพิ่นนั่นแหละ
เฮ็ดไว้ดนแล้วบ่
นั่งสวยเลยเนาะ
วางเดือน 5 นี่
เออ
นี่มองนี่นั่นน่ะ
เออ
กี่กอง ห้ากองเลยบ่ ห้ากองเลย โอ้ คักแท้
ของเพิ่นน่ะสาม ของ
อ๋อ
ชายเพิ่นกองหนึ่ง ของผัวเพิ่นกองหนึ่ง
เออ เฮ็ดสามกองให้ลาวทีเดียวเลยเนาะ ไป
เอามาไว้ข้างล่างเลยเนาะ
เพราะว่ามันอยู่ข้างบนมันขึ้นเฮือนบ่ได้เด้ มื้อนี้ก็พากันมาโม้บุญของแม่ใหญ่ตุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แจกแล้ว มื้อก่อนนะส่งสการเพิ่น ส่งสการเพิ่นมื้อก่อน แล้วมื้อนี้ก็คือเก็บดูกถอนดูก แล้วก็เอาดูกเข้าธาตุเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังไปเอารูปมาให้เบิ่ง
เบิ่งคักๆ เลยลูกเอ้ย เบิ่งคักๆ ซะก่อน
เออ โอ้ คืองามแท้
งามแท้ มีการเหล่มองเลยนะเนี่ย ถ่ายเลย
เพิ่นเฮ็ดนำไผ
เออ แม่ใหญ่
เอ้า คือบ่คือตัวจริง
โมทนาบุญเจ้าที่คืองามแท้เนาะเจ้า
ไป ออกไปข้างนอกกันพี่น้อง
ไปเด้อ ไป
ไปกินข้าวซะก่อน
นี่แหละพี่น้อง ตอนเช้าก็คือเพิ่นเป็นมื้อตั้งเนาะ มื้อนี้เพิ่นกะ นี่แหละ แม่ใหญ่บ่าวแป๊บเพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไปหากินข้าวกันก่อน โอ้ ลืมล็อกรถ เชิญเข้าโต๊ะแล้วพี่น้อง
ชี้ ชี้ จัดคนมาย่อนี่เลยเฮ้ย ย่อใส่
โอ้ หัวหน้าก็อยู่พุ้นแล้วพี่น้อง คือเห็นบ่าวเจแวบๆ เมื่อกี้นี่
ถอดหมวกไหม
ฮ้อนเฮ้ย นี่แหละพี่น้อง ในงานก็จะประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็เพิ่นก็เฝ้ากองบุญ
บุญเด้อ
เฝ้ากองบุญ โมบุญ พุ้นแหละ ทางพุ้นแหละ อยู่เฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง ถือว่าคนก็มื้อนี้ก็น่าจะกำลังเริ่มทยอยมาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อตั้ง ເພາະວ່າທີແລກນັ້ນ ຄັນຊິເອົາຂຶ້ນເຮືອນນັ້ນ ມັນຊິຍາກ ເພາະມັນຫຼາຍກອງ.
น่าจะเอาเต็นท์อีกเต็นท์เนาะ
ຫື?
เต็นท์มากาง เราถ่ายกับเจ้าใหม่บ่
ຈັກແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
เต็นท์ให้เราจักอัน
ເຈົ້າຊິຈ່າຍບໍ່? ເຈົ້າຊິຈ່າຍບໍ່? ປະມານເທົ່າໃດ? 400 500 ນີ້ມັ້ງ.
500.
ເອີ ຖາມຫົວໜ້າວອນບໍ່?
ແມ່ນ ພໍ່ໃຫຍ່ ເຕັນມັນໝົດບໍ່? ຮະ? ເຕັນຕັ້ງໝົດ
ໄປລ້າງໜ້າ
ເອົາມາສ່ຳນີ້.
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່
ໂອ້ ມັນຄືໄປລ້າງໄກ່ແລ້ວນຳ
ຊິຮອດຫັ້ນແຫຼະ ກໍອົດເອົາຫັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ລາວບໍ່ມີເຮີ້ຍ.
ບໍ່ມີ.
ເຈົ້າລຸງ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ປາເປື່ອຍດຽວນີ້ນະ ໄປເມືອເດ້.
ຄັນຫົວໜ້າວອນ ຖາມຫົວໜ້າວອນ. ຮະ?
คือวันนี้พรุ่งนี้นี่ 500 เอาให้เรา มันก็ตั้งกัน
ບໍ່ ເຈົ້າຊິຊ່ອຍລາວບໍ່?
ເຂົ້າມາບໍ່?
ກໍຖາມຫົວໜ້າວອນດູ.
ไม่ได้เบิก
ຢາກນອນແຮງນະ.
ເອົາ ກໍບອກລາວເຮີ້ຍ ສົມມຸດວ່າຊິຈ່າຍໃຫ້.
เดือนละ 500
ປະມານນັ້ນແຫຼະ. ດຽວໄປຖາມຫົວໜ້າວອນກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຕັນລະ 500.
เออ เอามาตอนนี้เลยได้ไหม
ເອີ ບອກຫົວໜ້າລະ ຄຸນຈະລັນໄດ້ຈ່າຍຄ່າເຕັນໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ໜຶ່ງດາງ ເພາະວ່າອາດຈະຮ້ອນ ທີ່ຄົນທີ່ເຝົ້າກອງບຸນເນາະ ເຝົ້າກອງບຸນແລ້ວມັນຮ້ອນ ກໍເລີຍຊິໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາກາງເຕັນໃຫ້ໜຶ່ງດາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວລໍເບິ່ງບັນຍາກາດຈັກໜ່ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຄຍກັນເລື່ອງຊິເອົາເຕັນລົງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ <laughs> ເພາະວ່າອັນທາງນີ້ເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກເອົາລົງ ແຕ່ຄຸນຈະລັນວ່າມັນຮ້ອນເນາະ ກໍເລີຍວ່າຊິເອົາລົງໃຫ້.
ກໍແລ້ວເຊີນມາຕໍ່ເດ້ ມາ ນີ້ ນີ້
ວ່າ ຮະ ໃຫ້ນ້ອງມັນຮົ່ມເຮືອນບໍ່?
เอาน้ำ เอาน้ำดีกว่า
ເອົານ້ຳບໍ່ ຫຼືຊິເອົາເຕັນ? ຢ້ານອັນຜູ້ນັ່ງເຝົ້າຮ້ອນ ກໍເລີຍວ່າຊິເອົາເຕັນລົງໃຫ້ດາງໜຶ່ງ.
ร้อนกันยาวเลย
ເອົານ້ຳແທນ.
เอาน้ำก็ได้
ເອົານ້ຳບໍ່?
เออ น้ำ
ເອີ ດຽວສັ່ງນ້ຳລົງ.
ໂອ້ຍ ຖາມເຂົາບໍ່ໄດ້ ຍັງມາຖາມຂ້ອຍ.
ວ່າກະຊິສັ່ງໃຫ້ຫັ້ນນະ. ເອີ
พอบ่ 500 บาท จะเยอะไปไหม
ຮະ?
ລູກເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະນີ້ກໍໄດ້.
ເອີ ສັ່ງມາໂລດ ສັ່ງມາໂລດ.
เอามา 500 เดี๋ยวไปบอกคุณวันก็ได้
ເອົານ້ຳມາແທນເນາະ. ອັນນີ້ກະທົນແດດໄປຈັກໜ້ອຍ. <laughs>
ແມ່ນແລ້ວ ເພິ່ນທັງຖືໝວກທັງຫຍັງ.
ແນ່ ນັ້ນ ຢາກໄດ້ເຕັນແມ່ນບໍ່?
ຈັກໜ້ອຍຮົ່ມເຮືອນມາ ຮົ່ມມ່ວງມາບາດ
ນີ້ ເພາະວ່າທີແລກວ່າຊິເອົາເຕັນລົງມາໃຫ້ແລ້ວ ລາວວ່າມັນຍາກ ກໍເລີຍ ເພາະວ່າຊິໄດ້ມ້າງ ຊິໄດ້ຮື້ອອກອີກ ກໍເລີຍອັນນີ້ ເອົານ້ຳເນາະ. ແມ່ນ້ອງລິງກໍມາພໍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຮອດ ວ່າຊິມາຂາຍນ້ຳໄດ້ນີ້.
ມາຂາຍນ້ຳ
ລົງໝ່ອງໃດ?
ຂາຍນ້ຳຫຼືແຈກນ້ຳ?
มาขายน้ำสิคะ เป็นคุณแม่ต้องหาเงินเลี้ยงลูก ต้องคุณแม่สตรอง
<laughs> ໝົດແລ້ວ ມາພີ້ເດີ້ ທານ ມານັ່ງນຳກັນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຄືທີແລກວ່າຊິເອົາເຕັນລົງໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ ມັນຮ້ອນ ຊິເອົາລົງແລ້ວບັດນີ້ເຂົາເຈົ້າວ່າມາ ໜຶ່ງ ກາງຍາກ ສອງກະນີ້ແຫຼະ ນີ້ <coughs> ກາງຍາກ ແລ້ວກະມັນກະຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະ ດຽວກໍວິດແລ້ວເພິ່ນວ່າ
แล้วบอก
บอกแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเป็นน้ำแทน ซ่อยแม่ใหญ่ตุ่นไปประมาณ 20 แพ็ค
500
ได้ 20 แพ็ค
10 แพ็ค เออ พี่เด็ก 10 แพ็คก็ 250 เอามาเลย
สั่งแล้ว 20 แพ็คเนาะพี่น้อง คุณจรัญซ่อยแม่ใหญ่เพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อยแม่ใหญ่เพิ่นไป 20 แพ็คเนาะพี่น้อง ทีแรกว่าจะเอาเต็นท์ลง
เอาไปนั่งปุ๊บ มันบอกว่าร้อนเด้อ
เออ เอาซ่อยน้ำก็ได้ เดี๋ยวก็วิดแล้วเพิ่นว่า มีฮ่มไม้ฮ่มตอกอยู่ ซ่อย กะสิเย็นอยู่
ฉันว่าสิเข้ามาขายน้ำ
โอ้ บ่พอค่ะ ค่ะ เอาโต๊ะมาพอ
มาแล้ว ฉันก็มา
โต๊ะบ่พอค่ะ เอากินกิน เขาเจ้าอันเอากับข้าวมาเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องลิงก็มานั่ง เดี๋ยวสิบ่พอกินแล้วพี่น้อง เอาเนาะพี่น้องที่เพิ่นเอามาให้กิน ดริงดริง กินขนมแซ่บบ่ กินข้าวบ่ เขินกล้องอีกแล้ว <laughs> พู้นเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ก็อยู่พู้นแล้ว เมื่อกี้นี่ลืมหันกล้องไปหาแม่ใหญ่ คุณแม่อำมาลาเนาะพี่น้อง พู้นแหละ ทางพู้นล่ะ เป็นน้ำ จักหน่อยเพิ่นมาส่งน้ำเนาะพี่น้อง
พี่วอนไปแล้วมั้ง
โทรสั่งดิ น่าสิโทรสั่ง กินข้าว
มาแล้ว เขาขึ้นมาแล้ว
น่าจะ
บ่ทันได้ขึ้น เพราะว่าเขาบ่ทันได้เกียม
เพิ่งโทรเมื่อกี้นี่แหละ
โทรให้เขาอันเอาโต๊ะมาให้
โต๊ะน่ะเบิด
โต๊ะมันใช้ไม่ได้ เราหัก นี่ก็เลือกมา
โต๊ะเบิดแล้ว
พี่วอน
จักแล้วเฮ้ย เดี๋ยวสิถามลาวเบิ่ง ไป สิลงไปเอาน้ำพี่น้อง บ่มีคนส่ง แล้วลงไปเอาน้ำก่อนแม่ใหญ่
เอาน้ำมาช่วยเขาก่อน
บ่ได้ออกไปนาจักเทื่อ บ่ออก
บ่ทันได้ออกจักเทื่อ ทีแรกว่าสิซ่อยเต็นท์ เขาเจ้าว่าบ่ซ่อยก็ได้ เดี๋ยวก็วิดแหละ เลยสิซ่อยน้ำ ไป ลงไปเอาน้ำ ไปลงไปเอาน้ำก่อนพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเอามาให้ทางแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ เพราะว่าน้ำบ่พอ คุณจรัญมาเอาน้ำเองเลย <laughs> พุ้นแล้ว เพราะว่าคุณจรัญซ่อยไป 20 แพ็คเนาะพี่น้อง ลงมาเอาเองพร้อม <laughs> ไป เดี๋ยวเฮาเอาน้ำขึ้นไปส่งทางบนเนาะพี่น้องเนาะ ลง 20 แพ็คเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ ทางผู้กางผ้าห่มอีกเลย <laughs> ฮ้อน 20 แพ็คนิดนึงเนาะพี่น้อง ดีกว่าบ่มีซ่อย เอารถไหล <coughs> ไป ขับรถซาเล้งเองไปเอาน้ำ ว่าสิเอาโต๊ะมาให้แม่น้องเล้ง เพิ่นขายน้ำ แต่ว่าโต๊ะพังเบิดเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ ก็เลยได้แต่น้ำมาให้ทางงานบุญเพิ่นเนาะพี่น้อง ซ่อยงาน <coughs> นี่แหละ ก็จะประมาณนี้เลย โอ้ย แม่ใหญ่เนาะพี่น้อง แม่ใหญ่แม่บ่าวแป๊บ
เป็นน้องเป็นพี่บ่
เอื้อย เป็นพี่สาว พี่สาวเมียโจ
พี่สาวเพิ่น
ไปถามเพิ่นนี่เด้อค่ะ บ่จัก
คือกัน
แม่ใหญ่บ่าวแป๊บเด้ เออ
โดย โดย โดย
น้อยบ้านน้อยมาช่วยเด้อ
โอ้ย จ้า
ใช้ไอ้น้ำไปได้จับไม้จับมือและถ่ายรูปยัง
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ถ่ายเรียบร้อย
ครับ ขอบใจหลายครับ
ไป กินตำบักหุ่งนำสาวจอนซะก่อนจั่งเมือเฮา
บ่เป็นหยัง
ไปเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่มีหยังซอยมากมายเนาะพี่น้อง ก็ซอยน้ำเพิ่นไป โม่น้ำเพิ่นไปเนาะพี่น้อง ซอยแม่ใหญ่ตุน <laughs> เออ จอดไว้นั่นแหละ กินตำบักหุ่งนำสาวจอนซะก่อน เข้าหลังครัวก่อนจักบาทพี่น้อง <coughs> ພີ້ແຫຼະ ແມ່ຄ້າຢູ່ທາງດ້ານຫຼັງພີ້ແຫຼະ ແມ່ຄ້າ ຕຳບັກຫຸ່ງນະແມ່ຄ້າ ເຜັດປ່ຽວຫວານເດີ້.
นอนกันมาเช้าแว่นบ่
สวัสดีค่ะ จะโชว์ฝีมือให้ดูนะคะ
ສຽງຄືໄລເລີ
แม่ยายแหล่ไม่เห็นเลย แม่ยายแหล่ ฮะ
แม่ยายแหล่ไปไหน แม่ยายแหล่
เจ๊แหล่ เจ๊แหล่มาไหม เจ๊แหล่นะ
บ่ แม่ยายแหล่บ่มาเลย
บ่มาเลย
บ่มาเลย
ພຸ້ນນ່ະ.
เรียกว่าพี่เราถืกอยู่
โอ้ย บ่ลุกย่างเลยเนาะ นั่งอย่างเดียวเลย
นักก้น แล้วนักก้น
ເອີ ໜັກກົ້ນ.
เจ๊แหล่นะ ชาติที่แล้ว ลาวนั่งหมากหินเลย ก้นลาวหนัก
ເອີ
ก้นเลยหนัก
บ้าติ กูนั่งโฟม
ຕົກນ້ຳມາເລີຍ ລອຍເລີຍບໍ?
ເອີ
ຟູອ່ອງລ່ອງ.
ขนน้ำมาเด้ ไปขนน้ำมาซ่อยเพิ่น
ເອີ ເປັນຕາເຜັດແທ້ເຮີ້ຍ.
ບໍ່ເຜັດເຮີ້ຍ ໄດ້ໃຊ້ແລ້ວພຸ້ນ ລາວຢາກໄດ້ຕຳບັກຫຸ່ງ ລາວໄປໃສເລີຍ ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ມາຈາກກອງພີ່
ໄອ້ຜູ້ເຈົ້າກໍຕຳບັກຫຸ່ງ.
ເดี๋ยว อย่าเพิ่ง มาสั่งก่อน ว่าหายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว
ເອົາສັ່ງໄດ້ໄໝ?
เอาอะไร
ຕຳບັກຫຸ່ງເຮີ້ຍ ກະ
บ่เผ็ดมากเด้อ
บ่เผ็ดมากบ่
เออ บ่เผ็ด
ປ່ຽວຫວານຈັກໜ້ອຍນະເຮີ້ຍ.
จักหน่อย
เปรี้ยวหวานบ่
ເອີ
เปรี้ยวหวาน
มีบ่
อย่าปากดังเลยแม่
โอ้
น้ำ
น้ำแล้วบ่
ເຂົ້າມາທາງຫຼັງນີ້ນະ ເອີຍ ເນາະເຈ້ແຫຼ ມັນຈັ່ງອີ່ມເນາະ ຢູ່ທາງຫຼັງນີ້ ເຂົ້າມາທາງຫຼັງແລ້ວມັນຈັ່ງອີ່ມເນາະ. ເອີຍ ໂອ້ໂຫ ຖ້ວຍເປັນຕາແຕກ.
สะตอ สะตอได้ แม่ แม่ แม่เอ้ย
ເອົາ
ใส่โลด ใส่โลด
สะตอ แม่นะ
ຊີມມັນກ່ອນນະ.
สะตอบ่
สะตอ ตำใส่กันเลยบ่ หรือแนวใด
ใส่เลยเนาะ เออ รวมไปเลย
ใส่เลยเนาะ
เออ รวมไปเลย
ใส่เลยเหรอ
อ้าว
โอ้ กินกับ
ແຊບບໍ່? ບໍ່ເຄີຍກິນ.
ที่แอมกัน เอาไว้แกมกับ เออ แกมกัน
แกมเอา แกมเอา บ่ใส่ก็ได้ เอาตำบักหุ่ง
ໝາກກະທິນໃຫຍ່.
มันสะตอแหละ แต่มันหอมหวานกว่า
ມັນຄືຂົມແທ້ເຮີ້ຍ.
มันแก่มาก
หวานมันได้เนี่ย
ມັນຂົມແນ່ເບິ່ງ.
เออนะ
ກິນແລ້ວກໍອ້າປາກໃສ່ກັນເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຍາກ ເຮົາກໍຕ້ອງຢ່າເວົ້າດັງ.
เราก็ฮู้ เราก็ฮู้กันอยู่แล้วเนาะ
เออ
ເອົາ ຕຳ ຕຳເຮີ້ຍ ຊິຖ້າກິນ.
วันนี้บ่าวเอื้อน่ะ บ่อยาก เราอยากมากินส้มตำอย่างเดียวเลย
ไม่ มันเห็นจอนนั่งเฝ้าอยู่ ก็เลยว่าสักบาทกันนะ
ตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้
จอน ลูกพี่เจ้าไหนค่อยสั่งน้ำ พี่ว่าจะมา จะไอ้ลุกมาสั่งน้ำ ที่ไหนได้ไปซอยจุ
ຊອຍຈຸນຳເຂົາພຸ້ນ.
ເຫຼົ້າເຂົ້າອີກ
ເຫຼົ້າເຂົ້າອີກ. ໂອ້
เลือดหลาย
ตอนนี้เราสาวจอนตำบักหุ่งกันพี่น้อง
เตรียมเหล้าขาวอีกได้ ใส่ยังไงล่ะบัดนี้ ลืม
ก็ย่านสาวจอนใส่แป้งนัวเมื่อกี้
ลืมแล้ว ลืมแล้ว
ใส่ลงโลโล แว่น น้องหิวข้าวแต่วะ
แม่น
เออ
เฮ้ย กูบ่เห็นเต่าเลยเฮ้ย
เฮ้ย ทุกอย่าง เฮ้ย อีน้อย
น้องหิวข้าว
มา เวเตอร์สิไป
เอ้า น้องหิวข้าว
เมือเฮือนลูก
กูอยากเพิ่มข้าวให้น้องก็ได้
คลิปนี้จะยอดขึ้นกว่านี้เลย
น้องหิวข้าวอะช่วงนี้
เล่นคือเลยเนี่ย เล่นคือเยอะ
พากัน เอาพากันห่อยังอีกเลย อันซุป ซุป ซุปให้แน่
อ่ะ เดี๋ยวรอตำบักหุ่งสาวจอนก่อน
อันนั้น ก็ยังว่าใส่ผัก เออ เอาถ้วยเดียวหั้นแล้ว แล้วบอกอยากกินอันนั้นแม่เฒ่าแก่เราสิมาโม้บุญ
เอ้ย เล่นเกมแล้วเจ้าเนาะ
เอ้ย มาเพียบบ่น่ะ
อยู่เฮือน เฮือนข่อยนี่
อยู่เฮือน มากินอยู่เฮือนข่อยนี่
เป็นตาแสบเธอเอ้ย แน่ลูกก็ได้
เฮ้ย มาหาแล้วแม่ใหญ่ไปลูกหลานไป
เอาน้ำกันนั่นแล้วพอดีแล้ว
สบายดีป้าลุงเลยตินะ
สบายดีป้าลุงแน่
เอางามๆ ลูกงามๆ
เอา
สบายดีป้าลุง
เออ
โอ้ย
ครับ ครับ
แม่เฮ้ย ยังบ่พอเม็ดอยู่
ข่อยอยากให้ซีมเด้
มา มา ซีมก่อนนะ
มาซีม ซีม ซีม คันอันบ่พอส้มก็เอาส้ม บ่พอหวานก็เอาหวาน
ส้มนิดนึง
ส้มนิดนึง
เออ นิดเดียวเด้อ
จัดไป
เราบ่ได้ถือเงินมาลูกหลาน จะมาเอาเงินมาแม่ใหญ่ไปลูก เออ
นี่แม่ค้าตำบักหุ่งมื้อนี้
แม่ค้านี่แซ่บ
สั่งได้ สั่งได้ พริกเม็ดเดียวก็ใส่ให้
เอาเฮ้ย
มีจานเฮ้ย เอาถ้วยเนาะ เอาถ้วยเนาะ
เออ เอาถ้วย
เอาถ้วยเนาะ
ถ้วยนี้
โอ้ย ว่าเลยสิไปซอยให้เบิ่งนี่พี่น้องป้องไป
มันไปใส่ มันไปเอามีดมา ยินบ่ พี่น้องป้องไป
เออ
พี่น้องป้องไป ฟังคัก
ซอยท้องเจ้านั่น
กินนี่แหละเนาะ
เออ ตรงนี้น่าจะเป็น
เออ
กินนี่เลยบ่
โอ้ย นี่แล้ว
คาโคงนี่แหละ
เออ กินคาโคง
เอาโคงแล้วคาโคก
คาโคกเลย
เออ คาโคก
เฮ้ย เอาบ่วง บ่วงนี่ใส่ เฮ้ย บ่วงนะเฮ้ย
ว่างเหรอ พี่น้อง เดี๋ยวเฮากินตำบักหุ่งกันก่อนนะ เบิดทุกคน บ่าวเอื้อบ่ได้ขากล้องมานะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อสิจบคลิปส่ำนี้ก่อนละกันนะพี่น้อง เอาเป็นว่าขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ เบิดทุกคน ไปแล้วนะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปแล้วนะเจ๊แหละ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ประมาณนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าอยู่ทางหลังครัว